สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พามาชมไม้สวยๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ เดี๋ยวหนูก็จะมีไม้รวบรวมมาให้ชมหลากหลายสายพันธุ์เลย เดี๋ยวพาไปชมต้นแม่ด้วยนะคะอ๋อที่สวนมีปลายทางนะคะ ก็ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้มีของแถมให้ทุกบ้านค่ะ
เนี่ยค่ะเพชรมณีนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะนี่ใบใหม่ของหนูเริ่มออกแล้วนะคะ วันนะจากวันนั้นไม่ได้พามาชมหลายวันเนื่องจาก หนอนกินใบนะคะหนอนผีเสื้อสีเขียวๆตัวใหญ่ๆค่ะ ก็เลยรอใบใหม่ออกแล้วก็จะพามาชมอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้คือเพชรมณีค่ะ ตอนเด็กจะเป็นพื้นเขียวนะคะ เดี๋ยวหนูถ่าย4 นิ้วให้ชมด้วยจะได้เห็นภาพนะคะ ว่าตอนเด็กกับตอนโตเป็นแบบไหนนะคะ ตอนโตเนี่ยกัดสีชมพูนะคะ ใบแข็งใบหนาค่ะตัวนี้ ใครสนใจก็จะมีแบ่ง 70 บาทนะคะสำหรับเพชรมณีเดี๋ยวหนูถ่ายลูกให้ชมค่ะ นี่นะคะ อันนี้เพชรมณีนะคะ โตกัดสีชมพู ให้ไปอยู่ที่ราคา 70 บาทนะคะ เพชรมณี อันนี้ก็จะเป็นสบายนางฟ้านะคะสบายนางฟ้า สวยมากนะคะ ไม้ตัวนี้ถ้าพี่ๆจำได้หนูถ่ายให้ชมบ่อยมากๆนะคะ พามาชมอีกรอบหนึ่งนะคะสบายนางฟ้า สบายนางฟ้านะคะอันนี้เอาไปต้นละ100 บาทนะคะสบายนางฟ้า อันนี้กัดชมพูมาบ้างแล้วนะคะ สีสวยมาก
นี่ค่ะนี่จะเป็นรามสูรนะคะสำหรับวันนี้ก็มี4 นิ้วมาแบ่งนะคะสำหรับใครที่รออยู่สนใจตัวนี้จะเป็นไม้ใบยาวบอนเก่านะคะ กัดสีสวยมากนะคะ เดี๋ยวพาไปชมต้นลูกค่ะ ต้นละ 80 บาท
นี่รามสูรนะคะ ต้นละ 80 บาทนะคะ รามสูรเริ่มกัดมานิดหน่อยแล้วนะคะ นี่อันนี้ไก่แดงนะคะ ไก่แดงตอนนี้มีลูกแบ่งแล้วนะคะ หนูไปเช็คมาเจอวันนี้แล้วค่ะ ก็เริ่มมีแบ่งออกมาแล้วนะคะ ทยอยออกแล้ว ใครสนใจก็จะมีแบ่งอยู่ที่4 นิ้วนะคะเดี๋ยวหนูพาไปชมอีกทีนึงนะคะอันนี้พามาชมต้นแม่ก่อนค่ะ ไก่แดงนะคะ อันนี้ไก่แดงนะคะ ไก่แดงต้นละ 90 บาทนะคะ ไก่แดงก็จะเป็นไม้กัดสีนะคะ นี่ค่ะ เริ่มกัดมาแล้วค่ะ คือพื้นเขาก็จะออกแบบน้ำตาลแดงอยู่แล้ว แล้วก็กัดเม็ดแดงมาอีกนะคะเนี่ยค่ะอันนี้พญาพันวังนะคะโตขึ้นก็จะกัดแดงประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีความใบผิวมาด้วยนะคะพญาพันวังก็จะมีแบ่งตอนนี้เป็นไซส์4 นิ้วนะคะ ราคา 40 บาทเท่านั้นนะคะพญาพันวังนี่พามาชมต้นแม่ค่ะ พาไปชมลูกมาหลายวันแล้วนะคะ ไม่ได้พามาชมแม่สักทีนี่ค่ะ สวยมาก นี่พญาพันวังนะคะ เริ่มกัดสีมาบ้างแล้วค่ะ ต้นละ 40 นะคะพญาพันวัง นี่นะคะ เป็นไม้เก่าค่ะพญาพันวังพญาพานทองนะคะพญาพานทองนี่จะเป็นไม้ออกใบ สะโพกกว้างหน่อยนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ 50 บาทนะคะพญาพานทองค่ะ
อันนี้จะเป็นสาวเมืองสิงห์นะคะ พอกัดสีแล้วเขาก็จะเริ่มกัดชมพูมาเรื่อยๆเลยนะคะ เป็นไม้ใบไทยค่ะ ตัวนี้ใบใหญ่สวยนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็จะมี4นิ้วแบ่งอยู่นะคะ ตอนนี้มีแบ่ง 50 บาทนะคะ เดี๋ยวหนูถ่ายให้ชมอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับสาวเมืองสิงห์นะคะ เป็นไม้ตระกูลตับสาวนะคะ พวกนี้ก็จะกัดสีนะคะ กัดสีชมพูสวยมากเลยนะคะ ไม้ตัวนี้นี่ค่ะ สวยมากแล้วก็เดี๋ยวดูนะคะ ใบกำลังกัดเลยนะคะ นี่อันนี้เป็นแม่พันธุ์เขานะคะ เวลาโตกัดได้เต็มกว่านี้อีกนะคะ อันนี้มันชะงักตอนผ่าหัวไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าผ่าทำจำนวนมาแบ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นตาละแม่จันทานะคะ ก็ตอนนี้มีแบ่ง 40 บาทนะคะสำหรับตาละแม่จันทาสีโทนชมพูเหมือนกันนะคะ จะเข้มหน่อย
อันนี้นะคะจะเป็น สาวเมืองสิงห์นะคะ สาวเมืองสิงห์ก็เดี๋ยวจะกัดชมพูนะคะ สวยมาก ใครสนใจนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละ 50 บาทนะคะ สาวเมืองสิงห์ เนี่ยค่ะ เมืองพลนะคะ เวลากัดนะคะ ก็จะมีสีออกชมพูขึ้นมานะคะ กัดได้เนี่ยใบกลมๆนะคะ ตัวนี้ใบแข็งด้วยนะคะ เมืองพลใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะคะ วันนี้มี4นิ้วมาแบ่งค่ะ ปีกหงนะคะ ถ้าใครสนใจ4นิ้วนะคะ ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคาต้นละ100 บาทนะคะสำหรับปีกหงถ้ากัดเต็มฟอร์มเนี่ยจะยิ่งสวยนะคะนี่ตอนเด็กๆพื้นใบจะออกมาจากสีเขียวก่อนแล้วค่อยกัดแดงนะคะไม้ตัวนี้ อันนี้เพชรชมพูนะคะ เพชรชมพูต้นละ60 บาทค่ะ นี่นะคะ กัดออกสีชมพูมาบ้างแล้วนะคะ แบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็น มนกิติยานะคะ มนกิติยาจะอยู่กระถางละ100 บาทนะคะ ไม้โทนเข้มเม็ดชมพูมาตัดเลยพื้นเข้มเด่นขึ้นมาเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ อันนี้ก็มนกิติยาทั้งหมดเลยนะคะ ใครสนใจก็สามารถสั่งต้นลูกได้เลยนะคะ ตอนนี้มีแบ่งแล้วต้นละ100 บาทนะคะนี่ค่ะ ใช่หมดเลยนะคะ มีตรงนี้ที่เป็น เขาเรียกอะไรนะนายมั่นนิดหน่อยนะคะ เป็นต้นแม่อุ้ยใบแข็งเป๊ะเลยนะคะเนี่ยค่ะลวดลายนายมั่นก็จะกัดแดงๆแบบนี้นะคะ ถ้าโตเต็มวัยอันนี้เป็นชาละวันแผงนะคะเผื่อใครสนใจตัวแผงขอต้นละ50 บาทนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ ก็เมื่อวานพี่ๆเห็นในกล้องนะคะ ก็เลยถ่ายให้ชมนะคะ ก็สวยไปอีกแบบนึงแต่เขาจะไม่แดงอย่างตัวต้นฉบับนะคะ จะมีความเหลือบนะคะ ตัวนี้ อันนี้เขาสมิงนะคะเขาสมิง อันนี้มีลูกแบ่งนะคะ จะอยู่ที่70 บาท เป็นไม้กัดสีนะคะ แต่ตอนเด็กก็เริ่มกัดมาแล้วนะคะ สายที่ส่งก็เริ่มแบบมีสีส้มๆแดงๆมาแล้ว ตัวนี้ยิ่งโตยิ่งกัดสวยนะคะ เขาสมิงค่ะ อันนี้ม่านนางพิมพ์นะคะ ม่านนางพิมพ์ นี่ใครชื่นชอบไม้สีชมพูนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์มาก เพราะว่ากัดชมพูได้ทั้งใบเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เวลากัดเขาก็จะมีเส้นใบด้วยนะคะ ใครสนใจม่านนางพิมพ์จะมีแบ่ง 60 บาทนะคะ เริ่มกัดมาแล้วนะคะ แต่ยังกัดไม่เต็มค่ะ ตอนเด็กๆก็จะเป็นสีเขียวมาก่อนแล้วค่อยๆไล่มานะคะ เดี๋ยวหนูถ่ายต้นลูกให้ชมนะคะ จะเห็นภาพเลยว่าเริ่มกัดเป็นแบบไหนนะคะ ม่านนางพิมพ์ค่ะ ไก่แก้วสวรรค์นะคะ ต้นละ 120 บาทสำหรับไก่แก้วสวรรค์เริ่มกัดหน้าแล้วด้วยนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เริ่มกัดมาเรื่อยๆแล้ว อันนี้คือยักษ์ตีชดานะคะ ตอนเด็กพื้นเขาจะเขียวนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ 80 บาทนะคะไซส์ 80 ไซส์ 100 มีแบ่งอยู่ค่ะสำหรับยักษ์ตีชดานี่ค่ะอันนี้แสงประภัสสรนะคะ ต้นละ 100 บาทนะคะสำหรับแสงประภัสสรก็จะเป็นไม้เก่าโทนชมพูนะคะ โตไปมีหูใต้ใบด้วยนะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นเปาบุญจิ้นนะคะ เปาบุญจิ้นก็จะเป็นไม้เก่าโทนแดงๆนะคะ อันนี้จะอยู่ที่ราคาต้นละ 80 บาทนะคะ เปาบุญจินค่ะ อันนี้จะเป็นเพชรสุวรรณโชตินะคะ ให้ไปต้นละ 100 บาทนะคะ เพชรสุวรรณโชติค่ะ ด่างสวยนะคะ อันนี้จะเป็นไก่ทองนะคะ ไก่ทองจะอยู่ที่กระถางละ 40 บาทนะคะ ไก่ทอง อันนี้ก็จะกัดแดงนะคะ เป็นตัวโบราณนะคะ ไก่ทองเฉยๆนะคะ อันนี้จะเป็นไก่สวรรค์นะคะ ไก่สวรรค์ ไก่สวรรค์เอาไปต้นละ 70 บาทค่ะ เริ่มกัดหน้าแดงมาแล้วนะคะ พื้นจะเป็นเขียวเข้มนะคะ อันนี้ทุ่งสีทองนะคะ ทุ่งสีทอง เอาไปต้นละ 60 นะคะสำหรับทุ่งสีทองค่ะ ใบผิวแล้วก็เริ่มกัดมาแล้วนะคะ ไก่เมรีนะคะ ไก่เมรี อันนี้ให้ไปต้นละ 50 บาทนะคะ ไก่เมรีน่าจะชมพูนะคะ กัดมาแล้วด้วยนะคะ อันนี้คุณขจรเดชนะคะ น่าจะเหลืออีกต้นเดียวเท่านั้นนะคะ เอาไป 60 บาทนะคะ ขุนขจรเดช เดี๋ยวถ้าเจอเพิ่มเติมหนูมาอัปเดตให้นะคะ ไม้ตัวนี้เป็นไม้เก่านะคะ ขุนขจรเดช ตาละแม่จันทานะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ 40 ค่ะ ตาละแม่จันทาใบจะกว้างนะคะ กว้างกว่ากุสุมานะคะ ถ้ากุสุมาจะออกเรียวๆ แล้วก็จะเป็นชมพูพาสเทลนะคะ อันนี้องคลักษ์นะคะ ไม้ตับเดียวกับพญาขอมราชินีเงินแสนนะคะ ก็จะเป็นออกใบกลมหน่อยนะคะ ใครรับนะคะขอ 60 บาทนะคะสำหรับองคลักษ์นะคะเนี่ยค่ะอันนี้พญาหงส์นะคะ ต้นละ 50 บาทนะคะ เวลาโตก็จะมีหูใต้ใบ ก็จะออกโทนสีส้มๆแสดๆนะคะพญาหงส์ค่ะ แก้วมังกรนะคะ ต้นละ50 บาทนะคะ เป็นไม้พื้นใบเปิดลายเหมือนศิลปะค่ะ แต่ละใบจะลายไม่เหมือนกันเลยนะคะ แก้วมังกรค่ะ นี่ค่ะ ลูกไม้อันนี้รหัส A55 นะคะ อยู่ที่ต้นละเอาไป50 บาทนะคะ A55 ใบเริ่มโตแล้วแล้วก็เขาจะเป็นไม้ใบใหญ่ ๆ นะคะ ตัวนี้ A55 ต้นละ50ค่ะ อันนี้จะเป็นพิกุลทองนะคะพิกุลทอง เอาไปต้นละ70 บาทนะคะพิกุลทองเริ่มกัดลายมาบ้างแล้วนะคะ เป็นไม้เก่านะคะ ตัวนี้พิกุลทองค่ะ ต่อไปอันนี้จะเป็นบางใหญ่นะคะ ไม้สีออกชมพูชมพูหวานหวานเลยนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละ80 บาทนะคะ บางใหญ่ค่ะ อันนี้จะเป็นมณีจันทร์แต่จะเป็นแบบที่ไม่ด่างนะคะเขาก็จะไม่มีความด่างขาวมานะคะ จะกัดสีเฉยๆนั่นเองก็จะกัดออกสีชมพูชมพูนะคะเผื่อใครไม่ชอบไม้ด่างอยากได้ไม้กัดสีนะคะ ตัวนี้มณีจันทร์ไม่ด่างเอาไปอยู่ที่ต้นละ50 บาทค่ะ สวยมากนะคะ ตัวนี้มีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะที่ต่างประเทศตามหาแบบไม่ด่างนะคะ เพราะว่าเขาอยากได้กัดชมพูเฉยๆนะคะ ตัวนี้สุดปรารถนานะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้กัดจุดเหมือนกันพื้นจะออกเข้มๆแล้วก็เม็ดแดงนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ50 บาทนะคะ พอมีจำนวนอยู่นะคะยัง เป็นไม้ตามหาแล้วก็เป็นไม้เก่าด้วยนะคะ ตัวนี้ใบแข็งค่ะ อันนี้ม่วงนะคะ ม่วงมงคล เอาไปต้นละ60 บาท ม่วงสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ อันนี้บอนเก่านะคะ บอนเก่าไม่ทราบชื่อ ต้นละ35 บาทนะคะ ตัวนี้ก็สีสวยนะคะ ออกแดงน้ำตาลแล้วมีเม็ดทั่วใบเลยนะคะ ต้นละ35 เท่านั้นค่ะตัวนี้ อันนี้เสน่ห์ดารานะคะ เสน่ห์ดาราให้ไปอยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะ เสน่ห์ดารา อันนี้จะเป็นศิลาอาดนะคะศิลาอาดเอาไปอยู่ที่ต้นละ80 บาทนะคะ เป็นไม้หายากแล้วนะคะศิลาอาดค่ะเท้าหิรันพนาศูนย์นะคะ อันนี้จะเป็นไม้ป้ายนะคะ ป้ายแดงค่ะตัวนี้ไม้เก่านะคะ ขออยู่ที่ราคาต้นละ100 บาท เท้าหิรันพนาศูนย์ค่ะ หนุมานประสานกายนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ100 บาทนะคะ เป็นไม้ป้ายนะคะ ในอดีตเคยราคาสูงมากนะคะ ตัวนี้ แล้วก็เขาจะออกสีหวานๆนะคะ สีชมพูเขียวอ่อนนะคะ อันนี้พระโมคคัลลานะนะคะ เอาไปอยู่ที่ต้นละ40 บาทค่ะ พระโมคคัลลานะ เริ่มกัดมาแล้วนะคะ ไก่อัมพันนะคะ ไก่อัมพันขีดแดงยาวๆค่ะ ตัวนี้ให้ไปต้นละ50 บาทนะคะ ไก่อัมพัน ไก่ฝรั่งนะคะ ต้นละ50 บาทค่ะ ไก่ฝรั่งก็จะออกหน้าสีส้มๆนะคะ นาลีบูรพานะคะ ต้นละ80 บาทนะคะ เป็นไม้ป้ายชมพูค่ะ นาลีบูรพาป้ายสวยมากนะคะ ตัวนี้เขาไม้แก้วนะคะ ต้นละ100 บาท อันนี้บอนเก่าหายากนะคะเขาไม้แก้วค่ะ อันนี้เขื่อนสิริกิติ์นะคะ เอาไปต้นละ50 บาทนะคะเขื่อนสิริกิติ์ก็จะเป็นโทนชมพูค่ะ อันนี้จะเป็นจังหวัดระยองนะคะ ไม้ป้ายค่ะ ตัวนี้ให้ไปต้นละ100 บาทนะคะ จังหวัดระยองค่ะ อันนี้จะเป็นลูกไม้ไก่นะคะ ลูกไม้ไก่ชมพูตัวนี้นะคะ สีสวยมากเอาไปต้นละ70 บาทนะคะ ลูกไม้ไก่อันนี้พัทยานะคะ พัทยาไปต้นละ100 บาท เป็นใบกลมนะคะอันนี้ทวีลาบหน้าม่วงนะคะเอาไปต้นละ50 บาทค่ะ ทวีลาบหน้าม่วงนะคะ ก็จะเริ่มกัดชมพูมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นบุษลินแผงนะคะ ตัวนี้จะแผงออกหน้าส้มๆนะคะ เอาไปต้นละ50 บาทนะคะ มีเม็ดแดงด้วยนะคะ สีสวยค่ะ องคุลีมานนะคะ อันนี้จะอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะ องคุลีมานอันนี้หลวงตาเมืองนะคะ เอาไป120 บาทนะคะ หลวงตาเมืองด่างสวยเลย อันนี้เมืองนครชุมนะคะ ต้นละ120 บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ป้ายด้วยนะคะ แล้วก็มีชมพูมีเม็ดด้วยนะคะ สีสวยค่ะ เมืองนครชุมนะคะ อันนี้ยักษ์ตีเมฆนะคะ ต้นละ60 บาทนะคะ ยักษ์ตีเมฆก็เป็นหนึ่งในตับรามเกียรติ์นะคะ แหลมทองนะคะ แหลมทองต้นละ50 บาทนะคะสำหรับแหลมทองก็จะกัดชมพูนะคะ ตัวนี้สวยมากเวลาโตชมพูทั้งใบเลยนะคะ อันนี้ผาซ่อนแก้วนะคะ ต้นละ60 บาทนะคะสำหรับผาซ่อนแก้วนะคะ สีสวยแล้วก็ไม้ตัวนี้ฟอร์มพุ่มไม้คอมแพคค่ะ รัตนบุรีนะคะ ต้นนี้รัตนบุรี เงามากเลย เดี๋ยวจะกัดเม็ดอีกนะคะ ให้ไปต้นละเอาไป60 บาทละกันรัตนบุรีค่ะคุ้มทรัพย์นะคะ ฟอร์มเขาจะเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะนี่อันนี้ให้ไป60 บาทนะคะ คุ้มทรัพย์นี่นะคะ ใบดกนะคะ แต่ฟอร์มไม่สูงค่ะ อันนี้บ่อเงินนะคะ ต้นละ60 บาทค่ะบ่อเงิน ไม้ตัวนี้ก็จะออกโทนขาวๆนะคะ เทพอัศรานะคะ ต้นนี้ด่างสวยมากเลย เอาไปต้นละ100นะคะ เทพอักษราค่ะ เดือนมีนาคมนะคะอันนี้ให้ไปต้นละ100 บาทค่ะ เดือนมีนาคม อันนี้รัตนพลนะคะ เอาไปต้นละ35 บาท มีอยู่2ต้นนะคะ เดี๋ยวถ้าเจอเพิ่มเติมหนูอัปเดตให้นะคะ รัตนพล ไก่เจ้าเล่ห์นะคะ ต้นละ35ค่ะ ไก่เจ้าเล่ห์นะคะ อันนี้จะเป็นวันเสาร์นะคะ ต้นละ100 บาท เป็นไม้ใบกลมนะคะ วันเสาร์ค่ะ นะคะโตไปกัดสีชมพูล้วนเลยนะคะเป็นไม้กัดสีค่ะให้ไปอยู่ที่ต้นละเอาไป70 บาทนะคะเทพธิดาค่ะอันนี้2ฝั่งโขงนะคะต้นละ100 บาทนะคะ2ฝั่งโขงมีเม็ด2สีค่ะนี่ค่ะนี่เป็นสายพระเนตรนะคะเป็นไซส์6นิ้วที่กัดสีแล้วนะคะตัวนี้นะคะก็ตอนเด็กเนี่ยค่ะใบล่างยังอยู่เลยตอนเด็กจะสีเขียวนะคะก็ใครสนใจสายพระเนตรนะคะไซส์นี้จะอยู่ที่260 บาทนะคะสายพระเนตรค่ะทรงใบสวยมากนะคะแล้วก็เป็นช่อใบดีนะคะตัวนี้ นะคะอันนี้ไก่แก้วอันนี้ไก่แก้วสวรรค์นะคะตอนเด็กๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเอาไปต้นละ120ค่ะอันนี้จะเป็นดาวเหนือนะคะดาวเหนือให้ไปต้นละ80 บาทนะคะตัวนี้จะมีเม็ด2สีนะคะสีแดงกับสีขาวนะคะสีสวยเลยหนูเจอสีออกโทนแบบส้มๆแดงๆอีกนะคะใครสนใจก็สามารถสั่งได้เลยนะคะตัวนี้จะเป็นรหัสนะคะออ่างแล้วก็อันนี้นะคะชื่อว่าเทพดารานะคะเทพดาราต้นละ80ค่ะตัวนี้เป็นไม้กาบฟอร์มเตี้ยนะคะสีจะเป็นโทนชมพูนะคะต่อไปนะคะอันนี้ออกโทนแดงนะคะองค์หญิงธัญฉัตรค่ะเอาไปต้นละ90 บาทนะคะทรงใบจะเป็นทรงใบรีรีนะคะตัวนี้องค์หญิงธัญฉัตรนะคะ เป็นรีรียาวๆนะคะข้างในแดงขอบเขียวชมพูทวีปนะคะชมพูทวีปอันนี้จะจัดอยู่ในตับพุทธประวัตินะคะชมพูทวีปไซส์นี้ป้ายมาเรียบร้อยนะคะต้นละ100 บาทค่ะปีกนางฟ้านะคะปีกนางฟ้าเป็นไม้โทนขาวนะคะก้านสีสายบัวค่ะอันนี้ให้ไปต้นละ50 บาทนะคะปีกนางฟ้า อันนี้นะคะเท้ารำไพนะคะนี่ป้ายแจ่มๆนะคะอันนี้ต้นแม่เขานะคะก็จะมี4นิ้วแบ่งอยู่ที่ราคาต้นละ70 บาทต่อไปไม้โทนชมพูฟอร์มเตี้ยนะคะอันนี้จะมีชื่อว่าคริสต์มาสอีฟนะคะคริสต์มาสอีฟเอาไปต้นละ100 บาทนะคะสำหรับคริสต์มาสอีฟเนี่ยค่ะอันนี้เรื่องพระนารายณ์นะคะก็จะมี4นิ้วแบ่งอยู่ที่ราคา80นะคะตอนเด็กๆก็จะเป็นพื้นเขียวแล้วก็มีเม็ดมาบ้างแล้วแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็น ลูกไม้เบอร์9นะคะสีแจ่มมากนะคะเบอร์9เอาไปต้นละ70 บาทค่ะ นี่นะคะกัดออกสีแดงๆข้างในค่ะอันนี้จะเป็นบันดาลทรัพย์นะคะบันดาลทรัพย์ก็จะให้ไปอยู่ที่ราคา60 บาทนะคะตระกูลที่ลงท้ายด้วยทรัพย์นี่หลายตัวก็จะเป็นไม้ที่เป็นไม้กระดูกด้วยนะคะเช่นเรียกทรัพย์มีทรัพย์นะคะบันดาลทรัพย์นะคะเป็นไม้กระดูกทั้งหมดเลยนะคะนี่ค่ะ นี่มีอีกกอหนึ่งด้วยนะคะ เหมือนกันเลยนกวายุพักอยู่กับพญาพันวังเหมือนกันนะคะ เอาไปต้นละ60ก็คือมี2กระถางนะคะ วันนี้มีให้แบ่ง2กระถางแพ็คคู่ทั้งคู่เลย อันนี้เป็นเท้าจัตุรพักษ์นะคะ เป็นไม้เก่าใบยาวนะคะ เท้าจัตุรพักษ์เริ่มมีเม็ดเริ่มมีลายขึ้นแล้วนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละ100 บาทค่ะ เท้าจัตุรพักษ์นะคะ อันนี้จะเป็นม่วงมหาการนะคะ ม่วงมหาการก็จะมีเม็ดขึ้นแล้วด้วยนะคะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ90 บาทนะคะ ม่วงมหาการโตใบใหญ่ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ใบไทยค่ะ อันนี้ดารารายนะคะ มีเม็ดค่ะตัวนี้ นี่นะคะ เม็ดกระจายทั่วใบเลย ฟอร์มพุ่มใบดกนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ50 บาท ดารารายค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีความคล้ายกับพวกริบบิ้นอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าเขาจะใบใหญ่กว่านะคะ อันนี้ม้าแก้วนะคะ ม้าแก้วเอาไปต้นละ90นะคะ หน้าสวยมากเลยนะคะสำหรับม้าแก้วนะคะ กระถาง4นิ้วคือ อันนี้เป็นไม้โบราณนะคะสำหรับม้าแก้วนี่นะคะ สวย อันนี้จะเป็นมงคลทรัพย์นะคะ มงคลทรัพย์หลายท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเขาจะคล้ายๆตระกูลขุมทองสตรอเบอรี่สตาร์หรือว่าทับทิมเมืองจันทร์นะคะ หน้าตาคล้ายๆกัน เพราะว่าเป็นไม้ตระกูลเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นไม้พื้นขาวแล้วก็กัดเม็ดนะคะ ตัวนี้ชื่อมงคลทรัพย์เนี่ยค่ะเขาจะมีความชมพูละเลื่อด้วยนะคะ บนพื้นใบให้ไปต้นละ50 บาทนะคะ มงคลทรัพย์ ใครชอบโทนแดงนะคะ อันนี้จะเป็นเลิศมงคลนะคะ เลิศมงคลชื่อดีนะคะ ส่วนใหญ่บอนสีจะมีแต่ชื่อเพราะๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็ให้ไปอยู่ที่ต้นละ 80 บาท เลิศมงคลเป็นไม้เขาเรียกไม้คอมแพคนะคะ ไม้คอมแพคก็คือมันจะเป็นพุ่มๆแต่ต้นไม่สูงค่ะ อันนี้เป็นหมอนะคะ หมอยอดเดชนะคะ หมอยอดเดชใบแข็งค่ะ เดี๋ยวพอโตขึ้นก็จะมีเม็ดขึ้นมาอีกนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละ 80 บาทสำหรับหมอยอดเดชค่ะ เจอมาอีกหนึ่งต้นฤาษีโคบุตรนะคะฤาษีโคบุตร อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ 60 บาทนะคะฤาษีโคบุตรค่ะ เม็ดใบใหม่นี่เริ่มขึ้นแล้วนะคะ อันนี้ลูกไม้ชมพูนะคะ นี่ชมพูใบค่อนข้างโตเลยนะคะสำหรับตัวนี้ใครสนใจเอาไปราคา 80 บาทนะคะ ขอเป็นรหัสเอาเป็นอะไรดีฮอนคูกแล้วกันนะคะ อันนี้ลูกไม้นะคะ เป็นออกเปอะๆนะคะ เนี่ยค่ะ สีส้มๆแดงๆสวยมากเลย ใครสนใจนะคะ ลูกไม้ตัวนี้ขอให้เป็นรหัสออ่างแล้วกันนะคะออ่างเอาไป 80 บาท มีต้นเดียวนะคะ หัวใจมังกรนะคะ หัวใจมังกรเอาไปต้นละ 60 บาทนะคะ ไม้ตัวนี้ก็จะเป็นไม้กัดแดงนะคะ จะเห็นได้ว่าเริ่มกัดแดงมาแล้วด้วยนะคะ อันนี้ใบหอกค่ะ เป็นใบหอกฟอร์มเตี้ยด้วยนะคะพุ่มสวยมากนะคะ ใครสนใจนะคะ หอกตัวนี้นะคะ เป็นหอกออกเหลือบแดงนะคะ เอาไปอยู่ที่ราคา 70 บาทเท่านั้นค่ะ หอกเหลือบแดงนะคะ อันนี้ม่วงจรัสสกุลนะคะ ไม้โทนม่วงเหมือนกันนะคะ อันนี้จะใบหยิกด้วยนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละเอาไป 50 บาทละกันนะคะสำหรับม่วงจรัสสกุลค่ะ ลูกไม้รหัสงองูค่ะ สีสวยมากนะคะ ออกชมพูหวานๆขออยู่ที่ต้นละ 50 บาทนะคะ ลูกไม้รหัสงองูค่ะ อันนี้จะเป็นไก่สมพงนะคะ ไก่สมพงเวลาโตใบใหญ่นะคะ เดี๋ยวเขาจะกัดเม็ดมาอีกกัดสีมาอีกนะคะ ตัวนี้ไก่สมพงให้ไปต้นละ 100 บาทค่ะ สาวนครหลวงนะคะ ต้นละ 100 บาทค่ะ นี่ค่ะ สีสวยนะคะ อันนี้ลูกไม้ผสมพรพะล่วงนะคะ ต้นละ 60 บาทนะคะ ลูกไม้ผสมพรพะล่วงสีจะออกน้ำตาลนะคะ แล้วก็เขาจะเป็นสีเพิงๆอันนี้ฉัตรทินกรค่ะ ไม้ใบกลม เริ่มเปิดด่างมาบ้างแล้วนะคะ เอาไปต้นละ 100 บาท ฉัตรทินกรค่ะ นะคะ เป็นกลมแป้นๆนะคะ ตัวนี้สวยมากจันฉายฟอร์มต้นเดี่ยวกันบ้างนะคะ ต้นเดี่ยวจะอยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะสำหรับจันฉายไม้ใบไทยค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้ไก่นะคะ โทนจะออกส้มๆค่ะ ลูกไม้ไก่ตัวนี้เรียกว่าไก่ส้มก็ได้นะคะ เป็นลูกไม้ ขอราคาต้นละ 50 บาทนะคะ 50 บาท ใบหยักสวยนะคะ แล้วหน้ากัดมาแล้วด้วย นี่กำลังสวยเลยนำโชคนะคะนำโชคเนี่ยจะเป็นไม้ใบกลมนะคะ มีความป้ายมาด้วย ต้นละ 100 บาทนะคะสำหรับกระถาง 4 นิ้วค่ะ อันนี้จะเป็นฤาษีมงคลนะคะฤาษีมงคล ต้นนี้ขออยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะฤาษีมงคล อันนี้มีซับนะคะ มีซับเป็นไม้กระดูกกระดูกเริ่มชัดขึ้นบ้างแล้วนะคะ เอาไปไซส์นี้ต้นละ 60 บาทค่ะสำหรับมีซับนะคะสร้อยสังวานค่ะ อันนี้ไม้ทนแดงค่ะ ต้นละ 50 บาทนะคะสร้อยสังวานก็จะเป็นแดงเงาๆนะคะ เดี๋ยวโตขึ้นมีเม็ดอีกนะคะ นางเกาสุริยานะคะ ต้นละ 40 ค่ะ ตัวนี้เป็นไม้เก่านะคะ นางเกาสุริยา พรสวรรค์นะคะ ไม้สีชมพูค่ะ ตัวนี้ทรงใบสวยมากนะคะ เอาไปต้นละ 100 บาท พรสวรรค์ค่ะ อันนี้จะเป็นไก่ฮาวายนะคะไซส์4นิ้วจะอยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะ ไก่ฮาวายเริ่มกัดหน้ามาแล้วค่ะ อันนี้ใบไผ่นะคะ ไผ่ตัวนี้ชื่อขวัญสิรินะคะ แต่ว่าตัวนี้เขาจะแผงไม่ป้ายนะคะ อยู่ที่ 35 บาทนะคะ ไผ่ขวัญสิริแผงค่ะ ข้างในชมพูขอบเขียวนะคะ ต่อไปพญาเสวตนะคะ ต้นละ 35 ค่ะพญาเสวตใบจะไม่ใหญ่ค่ะ ตัวนี้เป็นไม้เก่านะคะ